Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการสาระน่ารู้ Around the World ในตอนที่ ห้าสิบหก นะครับ ในชื่อตอนที่ว่านะครับเปิดเผยพระราชพิธีศพในรั้วพระบรมมหาราชวังนะครับ หรือว่าพิธีการพระสุกรรมพระศพนั่นเองนะครับ พอครั้นพ่ออยู่หัวนั้นสวรรคตลง พ่ออยู่หัวพระองค์ใหม่นั้นจักผลัดเปลี่ยนแผ่นดินต่อ อย่าให้มีเพลาว่าง และจักถวายน้ำหลวงอาบศพพอถวายน้ำหลวงอาบศพแลจักมัตราสัง แต่หาเรียกว่ามัตราสังไม่ ให้เรียกขานกันว่าพระสุกรรมศพแทน ในคราวที่เป็นศพชั้นโกศ ศพจักถูกจัดในท่าชันเข่าชิดเกยคูคาง แลนำแขนสอดเข้ามาหว่างขา ให้พนมมืออยู่ให้มั่น และมีอีกด้วยไม้ค้ำคอสอด มิให้ศีรษะล่วงหล่นหรือเอียงคด เพลาเน่าเปื่อยก็เป็นการมัดตราสังเสร็จสิ้นนะครับ ระหว่างการตั้งพระศพไว้นั้น จักมีพระบุพโพหรือว่าน้ำเหลืองออกมาเป็นที่ไม่สง่าราศี ซึ่งภายใต้พระโกศนั้นจักมีตะแกรงเอาไว้รองพระบุพโพ และการจัดการพระบุพโพโดยการดังต่อไปนี้ รูรองพระบุพโพหรือว่าน้ำเหลืองนะครับ เมื่อถึงคราเชิญศพออกจากพระเมรุเจ้าพนักงานจักทำการเปลื้องสุกรรมพระศพลงเสียก่อน และเปลี่ยนผืนใหม่ และพระบุพโพนั้นจักเชิญไปเผาพร้อมๆกับพระสุกรรมศพ โดยจักกระทำดังนี้ เจ้าพนักงานจักถ่ายพระบุพโพลงในกระทะทอง พร้อมเครื่องหอมอาทิลูกฝรั่งสุก ใบเนียม และจุดเพลิงเคี่ยวไปจนกว่าจะมอดเป็นเถ้า พระเมรุนะครับพระบุพโพ หลังจากการเคี่ยวพระบุพโพเสร็จสิ้น และจักนำพระศพนั้นมารูดลงเสีย เป็นที่รู้กันทั้งแผ่นดินว่า พระศพนั้นต้องอยู่ในพระโกศตลอดเพลา เพลาผ่านไปนานเท่าใด พระศพจักยิ่งเน่า เนื้อหนังมังสาเอ็นน้อยเอ็นใหญ่ ต่างพากันเน่าเปื่อยและเห็นไม่มีสง่าราศี หากองค์ใดสิ้นใจในหน้าฝนแล้วไซ จักต้องรอถึงหน้าแล้งแลค่อยถวายเพลิง ก่อนจักถวายเพลิงจักเปลื้องผ้าห่อศพนั้นออก แลนำพระศพนั้นไปสำรอก เอาเนื้อหนังมังสาเอ็นน้อยเอ็นใหญ่ทั้งหลายออกมาให้หมด ให้อยู่แต่กระดูกขาว และเชิญกระดูกออกมาต่างที่ และใส่เครื่องหอมลงกระทะใบบัว เช่นชะลูดใบเนียมนะครับ ลงไปต้มผ้าอบให้หอม สิ่งที่เหลือในกระทะใบบัวแลจักทิ้งไม่ได้ ต้องเคี่ยวให้แห้งและนำไปเผาพร้อมกับผ้าห่อศพ ที่เรียกขานกันว่าถวายพระเพลิงพระบุพโพ ถ้าเป็นศพชั้นเจ้านายจักถวายกันที่วัดมหาธาตุนะครับ หรือว่าหน้าทุ่งพระสุเมรุ ส่วนอัฐิที่สำรอกมังสาออกแล้วไซ และเชิญลงพระโกศรอการถวายพระเพลิง หลังจากพิธีศพนะครับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระมเหสีในรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งมีพระราชวรกายอ้วนท้วนมาก การบรรจุศพนะครับเป็นไปอย่างทุลักทุเล สมเด็จย่าทอดพระเนตรเห็นก็ทรงตรัสไว้ล่วงหน้าว่า อย่าเอาฉันมาทำอย่างนี้นะ อึดอัดแย่ หลังจากที่สมเด็จย่าสิ้นพระชนม์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ทรงมีพระราชโองการให้ต่อโลงพระศพ และใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในคราวที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ก็ทรงให้ต่อโลงพระศพแทนการใช้พระโกศ ประเพณีนะครับ การชั้นพระโกศนะครับ ก็เลยจบลงที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระมเหสีในรัชกาลที่เจ็ดนะครับ เกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับ ครั้งเมื่อสมเด็จพระปรมินทร์ปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่เจ็ด สวรรคตนะครับที่วิลาสนั้น และไม่มีพระราชพิธีใดๆทั้งสิ้นในการทำพระสุกรรมพระศพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ ก็ได้จ้างพวกวิลาสนะครับ ให้มาหาไม้ต่อโลงพระศพให้ โดยที่ไม่ต้องหรูหรา ไม่มีแม้กระทั่งเสียงแตรประโคม สังย่ำค่ำ ไม่มีแม้แต่กองทหารคอยอารักขา ทรงถวายพระเพลิงด้วยพระหัตถ์ของพระนางเอง ทรงยืนรอนะครับ จนพระศพมอดไฟตามประเพณีทุกประการ และทรงบรรจุอัฐิไว้ในห่อผ้าขาว จนกระทั่งนะครับทางรัฐบาลสยามประเทศนะครับ จัดขบวนไปเชิญเสด็จนะครับมาให้ประทับที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท จวบจนเพลาปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องกล่าวนะครับของพิธีพระสุกรรมพระศพนะครับ ที่เป็นความลับนะครับในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งผมก็ได้นำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับ เป็นความรู้นะครับ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดทั้งสิ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้เรื่องพระราชพิธีสำคัญ พระราชพิธีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรนะครับ อยากจะแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ในทางสร้างสรรค์นะครับ ก็สามารถมาแสดงความรู้นะครับ ความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนะครับ และก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับท่านที่แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่องรายการ YouTube Assavarak Channel ของผมนะครับ และก็ทีมงานทุกๆคน เราเจตนา ที่จะนำเรื่องราวสาระความรู้ในแง่มุมต่างๆในด้านต่างๆมานำเสนอเป็นความรู้ทั้งสิ้นนะครับเราไม่ได้นำเสนอเพื่อที่จะมีเจตนาอื่นใดทั้งสิ้นนะครับต้องขอแจ้งและก็ประกาศให้แฟนๆรายการทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการได้รับทราบไว้ณตรงจุดนี้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการในวันนี้นะครับจะเจอรายการสาระน่ารู้ Around the World ในตอนใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.